หน่วย หนูน้อยนักสัมผัส วันนี้เด็กๆเรียนเรื่อง การสัมผัสนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน เดี๋ยวเด็กๆมาทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ ไปพร้อมกับครูหนึ่งกับครูเปิ้ลก่อนนะคะ กับเพลงสัมผัสทั้งห้า
รู้รสต้องชิมด้วยลิ้น จมูกดมกลิ่นชื่นใจจริงเอ่ย หูฟังเสียงเพราะจังเลย หูฟังเสียงเพราะจังเลย หายไปไหนเอ่ยใช้ตาหาดู สิ่งของก็ต้องลองคลำสองมือขยำไม่ลองไม่รู้ ใช้สัมผัสทั้งห้าดู ใช้สัมผัสทั้งห้าดู ตาลิ้นจมูกหูมือคลำมือคลำ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูหนึ่งแล้วก็คุณครูเปิ้ล
ค่ะ
อีกแล้วนะคะวันนี้นะคะ สัปดาห์นี้นะคะเด็กเรียนเรื่องหนูน้อยนักสัมผัสนะคะ แล้ววันนี้เราเรียนเรื่องอะไรคะ
วันนี้เราเรียนเราเรียนเรื่องการสัมผัสนะคะ
ค่ะการสัมผัสนะคะ
ค่ะ
สัปดาห์นี้เด็กๆก็เรียนไปแล้วนะคะ วันที่หนึ่งเด็กๆก็เรียนเรื่องการมองเห็นนะคะ การมองเห็นเราใช้อะไรคะครูเปิ้ล
การมองเห็นเราใช้ตามองนะคะ
ค่ะเราใช้ตาในการมองเห็นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็วันที่สองนะคะ การได้กลิ่นนะคะ เราใช้ได้อะไรได้กลิ่นคะครูเปิ้ล
การใช้กลิ่นนะคะ เราใช้จมูกในการไล่รับกลิ่นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
และต่อไปวันที่สามนะคะ เราเรียนเรื่องการได้ยิน เราใช้อะไรในการได้ยินคะครูเปิ้ล
การได้ยิน เอ๊ะ ใช้อะไรนะคะ
ใช้หูนะคะในการได้ยินนะคะ
ถูกต้องค่ะ
ต่อไปนะคะวันที่สี่เราเรียนเรื่องการชิมรสนะคะ
ใช่ค่ะ
เราใช้อะไรในการชิมรสคะ
การชิมรสนะคะ เราจะใช้ลิ้นนะคะในการชิมรสชาติแต่ละรสชาตินะคะ
ค่ะที่ผ่านมาเด็กๆก็เรียนแล้วนะคะ
ค่ะ
เรียนรู้ไปแล้วนะคะ และวันนี้นะคะเราเรียนเรื่องการสัมผัสสิ่งของต่างๆนะคะ
สัมผัส ค่ะ
การสัมผัสสิ่งของต่างๆ เราจะสัมผัสด้วยอะไรคะครูเปิ้ลด้วย
เราจะสัมผัสด้วย มือค่ะ
อ่ามือของเรานะคะให้เรารู้สึกว่าความร้อนนะคะ
ใช่ค่ะ
ความเย็นนะคะ ความการแข็งความนุ่มนะคะ ด้วยสัมผัสด้วยมือของเรานะคะ เด็กๆอ่าทีนี้
ใช่ค่ะ
วันนี้นะคะครูหนึ่งแล้วก็ครูเปิ้ลนะคะ เรายกตัวอย่างนะคะสองอย่างให้เด็กๆสัมผัสกันนะคะอ้าวดูนะคะ นี่คืออะไรเอ่ยคะเด็ก
ค่ะ คืออะไรคะ คือก้อนหินค่ะ
ๆ อ่าก้อนหินนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ให้เด็กๆสัมผัสนะคะ ให้ทางบอกคุณพ่อคุณแม่นะคะว่าก้อนหินเนี้ยมีความรู้สึกแข็งหรือว่านุ่มนะคะเอางั้นครูเปิ้ลลองดูสิคะ
ค่ะ ต้นสัมผัสดูนะคะ ก้อนหิน มีสองแบบนะคะ แบบผิวเรียบและแบบขรุขระนะคะ
ค่ะจะไม่เหมือนกันนะคะ
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน แล้วรู้สึกเป็นไงบ้างคะคุณครูเปิ้ลสัมผัสแล้ว นิ่มไหมคะ
รู้สึก ไม่นิ่มเลยค่ะ รู้สึกว่าแข็ง
ไหนดูสิไหนดูสิโอเคค่ะแข็งนะคะ
นี่ ค่ะ
แต่เด็กๆไม่เอาก้อนหินไปเอ่อขว้างขว้างเพื่อนนะคะ ลูกมันไม่ดีนะคะ ระวังหัวแตกด้วยนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เอาต่อไปนะคะ ดูสินี่ไง เอ๊ะรู้สึกเป็นไงบ้างเปิ้ลลองลองสัมผัสดูสิ
อืม รู้สึกว่านิ่มมากเลยค่ะคุณครูหนึ่ง อันนี้คือตุ๊กตา
ค่ะ ดูสิ
สัมผัสนิ่มมากเลยค่ะ
อ่านะคะ
เป็นผ้าที่นิ่มค่ะ
อ่า เป็นนิ่มนะคะสัมผัส
ค่ะ
แล้วก็ตุ๊กตานะคะ สัมผัสนิ่ม และก้อนหินจะรู้สึก
แข็ง
แข็งนะคะจะไม่เหมือนกันนะคะอ้าวทีนี้เดี๋ยววันนี้นะคะ
สัมผัสแข็งค่ะ
คุณครูหนึ่งและครูเปิ้ลนะคะ มีการบ้านให้เด็กๆนะคะ ได้ทำกิจกรรมกันนะคะ
ค่ะ
ให้เด็กๆนะคะ และผู้ปกครองเด็กนะคะ ให้สัมผัสนะคะ สิ่งที่แข็งแล้วก็สิ่งที่นิ่มนะคะ อัดคลิปวิดีโอนะคะหรือถ่ายภาพส่งให้คุณครูหนึ่งครูเปิ้ลได้ดูกันนะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ คุณหนึ่งและครูเปิ้ลขอไปก่อนนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย